ฝนมาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ 16 นาฬิกากว่าๆ นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ดีสำหรับพี่น้องหลายๆ คนนะครับ บางคนอาจสิเสียใจก็บ่เป็นหยังนะครับ เป็นมื้อ <laughs> วันที่ 16 นะครับ มิถุนายนนะครับ พามาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ แปลงนี้นี่ผมเคยได้ทำการอัดคลิปในช่วงแรกๆ ก็คือช่วงที่เพิ่นได้ทำการปลูกซ่อมนะครับ ก็คือปลูกใหม่นั่นล่ะนะครับ พามาเบิ่งนะครับ สิเว้าถึงเรื่องการเอาหญ้านะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเท้าความไปในรอบก่อนๆ ในรอบปีที่แล้วนะครับ ผลผลิตที่ผ่านมามันจะเป็นจั่งใดนะครับ มาพูดคุยในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe นะครับ ให้ครบ 3,000 นะครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับ krit waisoranit นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมมีสคริปต์ในการเว้าบ่นะครับ ต้องขอบอกไว้เลยว่าผมบ่มีสคริปต์ บ่มีอิหยัง บ่ได้จดอิหยัง ก็คือเอาความรู้มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เอาประสบการณ์ที่เคยได้เฮ็ดมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งนำกันนะครับ แปลงนี้นี่แต่ก่อนนะครับ ในปีนี้ล่ะ เดี๋ยวขอเว้าในปีนี้ก่อนนะครับ ที่แรกเนี่ยก็คือเพิ่นปลูกมันสำปะหลังนะครับ หลังจากแปลงของผมนะครับ ปลูกแล้วนี่ ในช่วงนั้นนี่ฝนลงนะ ฝนลงช่วงประมาณก่อนจะปลูกเนาะ มันเฮ็ดให้บ่สามารถปลูกทันทีได้หลังจากที่ตัดท่อนพันธุ์เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เพิ่นเอามาปลูกนะครับ ท่อนพันธุ์นี่มันเก็บไว้ได้หลายมื้อ บ่แม่นว่าเก็บไว้ได้หลายมื้อ มันอยู่หลายมื้อนั่นเอง มันอยู่นาน เพิ่นเอามาปลูกนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดบางต้น บางต้นก็บ่เกิดก็มี อันเกิดทุกต้นน่ะแม่นอยู่ แต่ว่าเกิดไปอยู่ได้บ่เหิงมันก็ตาย อยู่ได้บ่นานมันก็เสร็จแหล่งแง่งเลยนะครับ พอเป็นแนวนั้นนะครับ เจ้าของแปลงเพิ่นก็เลยปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งโดยการไถนะครับ ไถใหม่เอาพันธุ์ใหม่มาปลูกนะครับ เอาพันธุ์มาปลูกใหม่นั่นล่ะ บ่แม่นเอาอันเก่าเด้นะครับ พอมาปลูกใหม่นะครับ มันก็เริ่มเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนนะครับ ช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับ ช่วงบ่มีฝนนะครับ มันจะไปว่าฝนทิ้งช่วงแหม ช่วงบ่มีฝนนะครับ ก็ช่วงกุมภา มีนา เมษานะครับ ช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่บ่มีฝนอิหยังเลย คือดินมันแห้งแล้ว แล้วมันสำปะหลังเกิดขึ้นมา มันก็เลยมีการชะงักนะครับ พอชะงักนะครับ หญ้ามันก็มีบางส่วน เพิ่นมาทำ บ่แม่นทำรุ่น มากำจัดหญ้าในช่วงนั้นนะครับ โดยใช้อิหยังก็ไกลโฟเซตนะครับ เป็นดูดซึมนะครับ กระปุกแดงๆ นั่นล่ะ แดงๆ ส้มๆ นั่นล่ะนะครับ เอามาฉีดปุ๊บนะครับ คิดว่ามันจะได้ผล มันได้ผลแค่บางส่วนนะครับ บอกกันไปก็มาแล้วบัดนี้ มันได้ผลแค่บางส่วนนะ บางส่วนก็ตาย บางส่วนก็ยังอยู่นะครับ พอมาเจอฝนในช่วงพฤษภามิถุนามานี่นะครับ มันสำปะหลังซัดขึ้นแนวนี้นะ พอซัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนี่ หญ้าขึ้นได้บาดนี่นะครับ พอหญ้าขึ้น พี่น้องคิดว่าแนวใด พี่น้องคิดว่าเพิ่นจะเอาหญ้าบ่ พี่น้องคิดได้แล้วแม่นบ่ อันนี้เด้อคือคำตอบ ปีที่ผ่านมานะครับ เพิ่นจะบ่เอาหญ้าเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นจะเอาแป้งนะครับ เพิ่นปลูกหลายหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ตัวนี้นี่ที่ผมเคยเห็น เพิ่นจะเอาแป้ง เอาเปอร์เซ็นต์แป้ง ผลผลิตบอกเลยว่าบ่หลายดอก แต่ดก ดกอยู่ แต่ผลผลิตบ่หลาย หัวก็บ่ใหญ่ อาจสิน้อยกว่าแครอทก็เป็นได้นะครับ แต่ต้นใหญ่อยู่นะครับ แต่ปีนี้นี่ค่อนข้างจะดีกว่าปีที่แล้ว กะประมาณนี้ล่ะ แต่ว่ามันมายุ้มมายิ้ม มันแบบใบบ่หลายนะพี่น้องนะครับ ทีนี้พอช่วงเพิ่นถอนนะครับ ที่ปีผ่านๆมานี่ อาจจะมีพี่น้องเพิ่นมาขอหัวมันสำปะหลัง คือขอเอานั่นล่ะ จักสิซื้อคือจักสิขอบ่แน่ใจกัน แต่ว่าพี่น้องกันนั่นล่ะ เพิ่นเอาให้ปกหลังรถ เพราะหยัง จะเอาเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งที่เคยได้ก็คือ 30 28 30 คือได้อยู่แล้วนะครับ ทุกปีทุกปีนี่เพิ่นจะได้เปอร์เซ็นต์แป้งดี ถามว่ารองพื้นบ่ ผมบ่เห็นว่าเพิ่นหว่านขี้ไก่ เพิ่นบ่ได้ใส่เลยนะครับ บ่ได้ใส่เลย แต่หัวบ่ดี เปอร์เซ็นต์แป้งหังได้ ผลจากหยังก็คือน่าจะเป็นหญ้านะครับ อาจจะมีส่วนนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแนวนี้มาตลอดเลย คือมีหญ้าเพิ่นแทบจะบ่เอาเลย แต่ว่าปีนี้เนี่ยต้นค่อนข้างจะดี แต่ว่ามันเพิ่งมาดีตอนที่ฝนลงนั่นล่ะนะครับ มันได้รับความชุ่มชื้น ได้รับน้ำ เฮ็ดให้ต้นใหญ่ เฮ็ดให้ต้นสมบูรณ์นะครับ เบิ่งทางนอก ดูเหมือนว่าเขาเจ้าปลูกห่างประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แต่เข้าไปด้านในอยู่ประมาณ ก็พอๆปานกันนะครับ ประมาณ 50-60 เซนนะครับ ระยะห่างแถวก็อยู่ประมาณ 120 เซนนะครับ เป็นพันธุ์มันเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ ก็คือกันกับอยู่ในสวนนะครับ พี่น้องเคยเฮ็ดมันสำปะหลังเนาะ เวลาเฮาถอนมันสำปะหลังส่วนมาก บริเวณด้านนอกนะครับ จะได้หัวใหญ่หัวดก ได้น้ำหนักดีนะครับ แปลกบ่ บ่แปลกดอก เพราะว่าต้นมันสำปะหลังเขาได้รับแสงแดด บ่มีต้นอื่นมาแย่งนะครับ หัวมันก็เลยใหญ่นะครับ เฮาลองเอาสูตรนี้ไปใส่เบิ่ง ผมว่าน่าจะได้ผล เพราะว่า ปลูกห่างหัวใหญ่หัวดก เป็นหยังคือว่าปลูกห่าง เดี๋ยวปลูกห่างมันกะมันน้อยต้น มันดูแลง่ายก็จริง แต่ว่าหญ้ามันเกิด เกิดกะอย่ามัน ถ้าเฮาเอาได้เฮากะ มันก็เป็นผลผลิตของเฮานะครับ ได้เฮ็ดคลิปไปแล้ว ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนๆนะครับ รายละเอียดมีเยอะแยะมากมายนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มานะครับ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จักฝนสิตกบ่ตกเบิ่งเอา